ชะตาหงส์ EP 2 เริ่มต้นด้วยข่าวใหญ่มาก มนูญนักการเมืองดังเมืองพระประแดง ประกาศกลางงานฉลองเปิดโรงงานน้ำพริก ว่าไกรสรลูกชายสุดที่รัก จะแต่งงานกับวรรณดี แม่ค้าน้ำพริกสุดสัตว์รอง แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นจ้ามณีจันทร์ที่ตั้งใจจะเป็นเมียไกรสรให้ได้ เลยเล่นของ นางใช้ว่านมหาเสน่ห์ดอกทองโยใส่ไกรสรจนเคลิ้มไปเป็นของนางแบบไม่รู้ตัว งานนี้วรรณดีที่มาเห็นเต็มตาถึงกับใจสลาย บวกกับการที่ไกรสรดูเหมือนจะทรยศ นางเลยหนีไปทางที่กำลังตั้งท้องลูกของไกรสรอยู่ แต่เรื่องพีคือไกรสรดันไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะเป็นพ่อ และที่เด็ดกว่านั้นสินชัยเองก็ไม่รู้ว่ามณีจันทร์กำลังท้องลูกของเขา มโนนกับบุหงาพ่อแม่ของไกรสรถึงกับต้องให้ลูกชาย แต่งงานกับมณีจันทร์เพื่อรับผิดชอบ แต่เดี๋ยวก่อน ไกรสรยังรักวรรณดีอยู่ มณีจันทร์ก็เลยงัดทุกมารยาหญิงมาใช้จะอ่อยจะออดอ้อน จะใช้ร่างกายมัดใจให้ลืมวรรณดีให้ได้ แต่ดันมีอุปสรรคอีกก็คือแม่จำปาแม่ของมณีจันทร์ดันมาขัดจังหวะลูกสาวเข้าหอ มโนนที่รู้ว่าลูกแท้ๆของไกรสรคือลูกของวรรณดี ก็เลยเขียนพินัยกรรมยกสมบัติทั้งหมดให้ และสั่งป้าพวงสร้อยไปส่งจดหมายสำคัญให้วรรณดี แต่วรรณดีดันไม่ยอมเปิดอ่าน เธอไม่อยากมีอะไรเกี่ยวข้องกับครอบครัวนี้อีกแล้ว โอ้ย แล้วเรื่องจะไปจบที่ตรงไหน ทุกอย่างพังพินาศเมื่อมนูญเสียชีวิต บุหงากลายเป็นอัมพาต ส่วนไกรสรที่โดนมณีจันทร์เล่นของใส่บ่อยเกินไป จนสุดท้ายก็ล้มป่วยไปอีกคน งานนี้มณีจันทร์ครอบครองทุกอย่าง จดหมายของป้าพวงสร้อยยังไม่ถูกเปิดอ่าน อะไรอยู่ในนั้นความจริงจะถูกเปิดเผยเมื่อไหร่ อยากรู้ต้องดูต่อในชะตาหงส์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่องวัน 31 ถ้าชอบการเมามอยละครแบบแซบๆแบบนี้ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเมามอยละครแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย